โอเคก็กราบสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย 643 นั่นเองครับผมนะก็เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงเหมือนจะเป็นหวัดเล็กน้อยเพราะว่า อากาศมันแปรปรวนนะครับมันเย็นนะครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็น จนเสียงกูเนี่ยไม่จะหายแล้วนะครับโอ้ยตายแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตัวของID กันต่อเลยนะครับบอกเลยว่าเล่นยาวๆแน่นอนครับเซิร์ฟนี้เพราะว่า ผมเนี่ยจะตั้งใจเล่นจริงๆแล้วเพราะว่าผมมัวแต่ย้ายเซิร์ฟนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาเล่น ID หลักเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็นหลักเป็นแหล่งจริงๆแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผม ไปเล่นเซิร์ฟอื่นเนี่ยหรือย้ายเซิร์ฟบ่อยเพราะว่าผมอยากเล่นกับน้องๆไงทุกคนแต่แบบผมไม่นึกเลยว่าการที่ผมย้ายเซิร์ฟอย่างนั้นน่ะมันทำให้ ID ของผมอ่ะไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้นะครับผมนะ ความจริงอ่ะ ID ผมยังไม่พังทุกคนยังเล่นได้ด้วยติด top 1 ใน 200ผมถือโอเคเลยนะแต่ผมแบบผมเล่นไม่ไหวครับบวกกับช่วงหนึ่งที่ ผมเป็นไข้ด้วยนะผมนะก็คือผมเกิดอาการเจ็บคออย่างรุนแรงนะครับคออักเสบนะผมนะแล้วก็เป็นไมเกรนอย่างรุนแรงเหมือนกันครับทางซีกซ้ายนะผมนะโอ้ my god ที่เชี่ยกูโดนหนักมากเลยตอนนั้นมันทำให้ผมเนี่ย แทบจะหมดกำลังใจเล่นกันเลยทีเดียวแล้วผมแต่ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ยังกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมปกติแล้วผมแต่ว่าก็ต้องแลกกับการที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นในเซิร์ฟนั้นแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเซิร์ฟนี้ก็ผมก็จะเล่นยาวๆเหมือนเดิมครับผมบอกเลยว่ารอบนี้เกิน200วันแน่นอนผมจะทำให้ตัวของ ID นี้เนี่ยไม่ต่างจากเซิร์ฟ619แน่นอนครับผมสัญญาเลยนะครับโอเคส่วนเรื่องของ อัปเดตวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากผมก็แค่กิจกรรมร่วม5ปีนะครับตรงนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมลืมให้ดูขออภัยครับผมก็จะมีการ์ดอัพดาวนะผมแบบระดับธรรมดาการ์ดดาวระดับสีม่วง แล้วก็มี ชิ้นส่วนนะผมเศษนะครับเศษสุ่มอาวุธนะผมสีทอง20เศษครับแบบระดับพิเศษนะผมแล้วก็เศษการ์ดนะผมนะการ์ดก็การ์ดอันนี้ผมการ์ดบัฟเนาะไหนๆเดี๋ยวผมให้ดูก่อน มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับจำนวน20ชิ้นครับผมก็เลยเลือกอันที่มันควรได้ยากนะผมนะแล้วก็ ใช้ระยะยาวผมนั่นคืออันนี้ผมสำหรับผมคืออันนี้ดีสุดนะใครจะเลือกอะไรก็ลองไปเลือกนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็แจกเป็นที่เรียบร้อยผมตรงนี้จะให้การ์ดสุ่มรูนมาแล้วผมถ้าจำไม่ผิดนะอันที่3เนาะ อันที่3นะครับอย่าลืมไปรับด้วยนะครับตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรครับก็เป็นแพ็คปกติเนาะไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้ เราดูกิจกรรมกันต่อครับส่วนกิจกรรมตัวนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะมันไม่มีอะไรทำจริงๆครับอันนี้แม่งไม่มีอะไรเลยนะครับ มันก็มีแหละแต่ว่ามัน จะพูดยังไงดีอะ ของค่อนข้างน้อยอะครับนี่เห็นไหมของมันน้อยเนาะ มันมีแค่อันนี้ที่ผมยังไม่ได้ซื้อครับเดี๋ยวผม ซื้อแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวขอขึ้นนี่ก่อน บอกว่าต้องขึ้น130ใช่ไหมอ่ะงั้นขึ้นไปเลยครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะให้เรามาอีกประมาณสัก 1,000 กว่า 2,000 ครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับมีคนมาจ้างผมแล้วนี่ได้20เพชรนะครับขอบคุณจริงๆครับผมสนับสนุนเยอะๆนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เล่นด้วยตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบกันแล้วกันนะผมนะผมขี้เกียจเล่นมากกิจกรรมเนี้ยมันน่าเบื่อครับกิจกรรมเนี้ย มันไม่ทำให้ผมตื่นเต้นผมเลยไม่เล่นนะครับต้องขออภัยทุกคนจริงด้วยผมที่ผมพลาดกิจกรรมนี้ไปเนาะ แต่มันน่าเบื่อจริงนะครับแล้วก็วันนี้ login เป็นวันที่6นะครับของสัปดาห์ใหม่นะผมนะก็คือสัปดาห์ที่1นะครับก็ login ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนั้นก็ login นี้เรียบร้อยเก็บไปเรียบร้อยผมไม่ได้สุ่มนะผมเก็บยาวอันนี้นะ แล้วก็ตัวม่วงผมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วอ๋อใช่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกทุกคนนะผมได้ทำการสุ่มในไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยนะได้เป็น หินนะผมนะไม่ใช่หินเนี่ยลูกแก้วนะผมนะลูกแก้วของอัศวินนั่นเองครับผมบอกเลยว่า ID ของผมเนี่ยได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่คือม้ามืดของแท้เลยนะครับนี่เห็นไหมผมบอกเลยตอนนี้ขาดหินแค่ตรงนี้2ก้อนนะครับผมมีอยู่ตรงนี้1ก้อนนะครับแล้วก็ รอกิจกรรมนะผมนะกิจกรรมตรงนี้ครับผม อีก1ก้อนนะผมนะ โอ้ย เหลืออีก3วันผมก็จะรับได้แล้วนะผมนะแล้วก็ขาดตัวของอัศวินจักรกลนะผมนะขาดแค่ตัวร่างแรกของมันธรรมดานะผมนะซึ่งแนะนำว่าอย่าไปสุ่ม rate นะผมเพราะว่าในอีก3สัปดาห์ข้างหน้ามันจะมี rate ของมันใช่ไหม ไอ rate ของตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปสุ่ม rate มันนะโอ้ยแป๊บนึง ขอมาทั่วกว่าจะออกนะมึงโอ้ยแย่คันจมูกเลย นะครับตัวเนี้ยในสัปดาห์ที่3เนี่ยมันจะมีนะผมนะในตู้ rate up นะผมซึ่งผมแนะนำว่าอย่าไปสุ่มนะครับเพราะว่า สำหรับคนที่จะทำร่าง SR บวกเนาะเพราะฉะนั้นรอสัปดาห์ที่2นะครับสัปดาห์ที่2เนี่ยเขาจะแจกเหมือนกันนะผมเขาจะแจกเป็นตัวนี้นะ แจกเป็น ตัวของอัศวินจักรกลนะผมนะแล้วก็หินฮีโร่1ก้อนนะครับเขาจะแจกนะครับผมนะจำนวน2รางวัลใน1กิจใน1อย่างไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ ก็คือในวันที่7ของสัปดาห์ที่2เนี่ยจะให้ทั้งตัวแล้วก็ให้ทั้งหินฮีโร่นะครับประมาณนั้นละกันนะครับขอไปที่ ลิ้นผมพันนะผมนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าที่ดูนะพรุ่งนี้ผมก็จะได้ชุดเชนอร์สแล้วนะครับชุดหล่อเท่นะครับ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันแจกเป็นกิจกรรมใช่ไหมรอบนี้คือแจกใหญ่เลยนะผมนะแจกยาวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ผมได้รับเรียบร้อยผมนะนี่ตรงนี้สมเรียบร้อยแล้วเกลือนะครับอีกไม่นานก็จะได้ชุดเกรเวนแล้วไม่ใช่เกรเวนจีพูดผิดครับมันคือโซนิกเฮ้ย ความจริงผมจะเปิดไอ้ตรงนี้ต่อเลยก็ได้นะแต่ว่า rate up มันไม่มีนะครับตรงนี้ผมเลยเก็บไว้ก่อน ถ้ากิจกรรมมันใกล้หาเดี๋ยวผมค่อยเปิดทีเดียวนะครับ โอเคไหม เรามาดูอันดับของผมดีกว่าว่าอันดับของผมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในเซิร์ฟนี้ผมตอนนี้อยู่อันดับที่262แล้วนะครับขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ผมก็เปลี่ยนชื่อแล้วผมจากรอวันเอาจริงตอนนี้พี่เอาจริงแล้วนะผมนะ ผมบอกเลยวันนี้ผมพังงาดแน่นอนครับ ส่วนผ่านด่านเนี่ยอยู่ที่507ครับผมฮีโร่สุดแกร่งอยู่ที่252ผมนั่นก็คือราชาทิลิลิกีกาสไน ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนกิลของเราเนี่ยอยู่ที่16นะผมนะ ENGO นะผมนะเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือน ตัวของหัวหน้ากิลเราหายไปแล้วนะครับเหมือนแกจะเบื่อเบื่อนะครับก็เลยหายไปแล้วนะครับ ผมสงสัยผมต้องยึดเป็นหัวกิลแล้วใช่ไหมจังหวะนี้ ผมต้องเป็นคน เป็นหัวกิลแทนเขาแล้วแหละนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โหไม่มีรองหัวหน้าด้วยนะครับก็น่าอย่างที่ผมบอกครับผมน่าจะต้องยึดแหละครับ ยึดเป็นหัวหน้าแทนนะครับก็ต้องรออีก 2-3 วันนะครับถึงจะยึดได้นะครับผมขออนุญาตยึดหัวกิวนะเพราะหัวกิวไม่ให้ผมเองนะครับ ผมนี่เล่นบ่อยมากครับดูครับผมเนี่ยแต้มผมดูดิเยอะกว่าคนอื่นนี่ครับดูโอ้เล่นบ่อยมากครับ นี่ตรงนี้ก็เล่นเหมือนกันนี่ดู มันจะไม่ให้กูเป็นหัวกิวได้ยังไงฮะน้องชาย เดี๋ยวผมจะเป็นคนสืบทอดเจตนารมณ์ของรุ่นน้องแล้วกันเขาน่าจะรุ่นน้องผมเนี่ยเพราะส่วนใหญ่เกมนี้รุ่นพี่ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ มันก็มีแหละแต่มันมีไม่ค่อยเยอะครับไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ อ่ะนี่กราฟดาวผมเยอะแล้วนะผมเตรียมของไว้เยอะมากนะครับ บางอย่างผมดองไว้นะผมยังไม่ได้เล่นนะครับผมดองยาวๆเลยนะครับ กิจกรรมตีตะขาบเมื่อวานไม่ได้เล่นเสียดายครับไม่ว่างครับไม่กิจกรรมเยอะเกินนะหลายเซิร์ฟเกินไอ้เหี้ย เล่นไม่หมดครับก็เลยทยอยเล่นอันที่แบบพอไหวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ มีของม่วงไหม ไม่มีเนาะ แล้วก็เซิร์ฟตัวดำพอดีเลยเข้ามาพอดี เหลียวไว้หน่อยเหลียวไว้หน่อย เซิร์ฟตัวดำด้วยนะครับเซิร์ฟอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนเซิร์ฟ646นี่ผมว่าตัวดำน่าจะเซิร์ฟไม่ทันนะครับ โอเคเราดู PP ดีกว่า PP ผมตอนนี้เท่าไหร่แล้วมาดูกันนะครับ อยู่ที่อันดับ100เป๊ะๆเลยเนาะโอ้ยมีคนตีผมด้วยว่ะซุยริวเว้ยมึงเติมซุยริวยังไงให้มึงฆ่ากูไม่ตายวะไอ้เหี้ยขอดูหน่อยดิ เมื่อประมาณ24ชั่วโมงที่แล้ว ไม่รู้ผมได้ดูหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรวะ อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงแพ้กูไอ้เหี้ยเอ้ยดูตัวมันดีครับ มันสู้ผมไม่ได้อยู่แล้วนี่มึงหน้าด้านมากเลยนะมึงสู้กูเนี่ย speed ผมนี่ค่อนข้างที่จะ เร็วกว่านะครับ เรียบร้อยครับโดน stun ไปแล้ว เรียบร้อยครับไอ้เหี้ย อ๋อแต่ทัดเขานี่อึดนะทัดเนี่ย แต่ทัดก็เท่านั้นแหละครับทัดมันจะไปสู้กับตัวผมได้ไงตัวผมก็มีตัวสตันด้วยเนี่ย ดูเดี๋ยวจะสู้ยังไงอะ สู้ยังไงก่อนครับเรียบร้อยครับทัดตุยแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยเกือบตุยวะ เอาไปผลข้ามยิงมาแล้วโบ๊ะโอ้โห กระจอก เรียบร้อยครับ ทัดมึงไปแล้วครับทัดกลายเป็นที่ปัดเลยครับผมนะเรียบร้อยครับแต่ครับ ยังไม่ตายอีกเนี่ย เฮ้ยอ้าวโดนตบทีเดียวตายเลย ไอ้เหี้ยอย่างฮา อ๋อพลังมันเยอะกับผมมันเลยมันสู้กับผมมันโถ่ มันสู้ไม่ได้มัน ความสามารถมันต่างกันนะครับมันต่างกันมันเล่นบอลได้ครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่สปีดป่ะวะ ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เอาคนพลังเท่ากันอย่างเช่นคนนี้นะครับไหนดูซิ เห็นมีราชาใต้ดินนี่อยากรู้ว่าราชาใต้ดินมึงแรงขนาดไหนวะไอสัตว์มาดิ ราชาใต้ดินมึงอะไว้ถ่ายหลังซะด้วยโถ่ ขอปัดหน่อยละกันอ๋อมันอัพเป็นอันนี้นะผมนะ โอเคไปแล้วหนึ่งสตันครับ ขอดูหน่อยได้ว่าตัวมึงเนี่ยแรงขนาดไหนที่จะเผาไหม้ทีมกูได้ไหนลองดูดิ เอาวะแรงจัดๆนะผมนะ มาดูดิใครจะแรงกว่ากันนะครับไปแล้วผมโอ้โหเอาวะ เอาวะ ดูดิ แรงขนาดไหนกันเชียร์ โอ้โหเกวินผมจะตายแล้วครับโอ้โห ยังไงครับเกวินผมตายป่ะเกวินยังไม่ตาย โดนสตันด้วย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงเนี่ย อ้าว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 อืดดีนักไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยไม่ติดไอ้นี่ด้วยโอ้โหเจริญพรละโยม ปัดไป ผมว่าผมน่าจะแพ้นะครับ ฝั่งตรงข้ามมันเปิดก่อนด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับฝั่งเรามันไม่ได้เปิดนะครับมาเลยอันนี้นะผมนะ โอเคเดี๋ยวลองดูดิว่าไหวเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ เนี่ยใครบอกว่าราชามันไม่เก่งวะดูนะครับ มันเก่งนะเว้ยแค่ว่าเวลาพีพีมันต้องแบบ มันต้องได้เปิดก่อนนะครับ เอาวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แต่ผมว่าทีมผมน่าจะตายนะเพราะว่าทีมผมดำเลือดน้อยมากเลยครับ มันน่าจะเผาแรงอยู่แล้วผมว่า อ้าวแล้วเผาไม่ติดใครด้วยอ้าวอย่างนี้ยังไงยังไง เผาไม่ติดใครอย่างนี้อ้าว เอาแตกนะเนี่ยแตกนะเนี่ย เอาเผาไม่ติดใครนะ เอาเผาไม่ติดใครอย่างนี้เรียบร้อยเผาไม่ติดใครเอานี่แหละข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะครับ ถ้ามันไม่ติดเผาไหม้ก็เท่านั้นแหละฮะ ความจริงกูแพ้นะเมื่อกี้อ่ะ ไอ้นี่แม่งเผาไหม้ไม่ติดนะฮะไอ้ควายเอ้ย โอ้ยนี่โอ้ยไอ้สัตว์เจ๊กูสู้กูเพิ่งเห็นเมียสบินอยู่เวน กูได้ตายแล้วมึง ซุยริวไอ้ที่นี่เติม support แน่แล้วครับเติมซุยริวเนาะ เอาตรงซุยริวอ่ะมันถามว่ามันเก่งไหมอย่างที่ผมบอกครับมันเก่งครับแต่ถ้ามันไล่ ulti ไม่ได้มันก็เป็นแค่ไอ้กากครับผมบอกแล้วนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับว่าซุยริวเนี่ยมันเก่งยังไงนะครับมันเก่งเฉพาะแค่ตอนมันไล่โจมตีเท่านั้นแหละถ้ามันไม่ได้ไล่ก็ มันก็ไม่ต่างจาก damage ตัวอื่นครับที่ต่อยได้แค่แถวหน้ารอบเดียวนะครับ <coughs> โอเคก็รีวิวประมาณนี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวอัปเดตตัวดำด้วยนะครับหรืออัปเดตตัวดำเนาะ หรือว่ากูอัปเดตไปแล้ววะ ตัวดำตอนนี้ผมอยู่ที่43ใบนะครับตัวแดง63ใบแล้วตัวม่วงอีก10ใบครับผมนะ หลายคนชอบรีวิวแบบนี้ใช่ไหมแล้วตัวอาวุธอีก9ใบนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ ก็คงจะน่าจะไม่มีอะไรแล้วผมนะให้ผมรีวิวเนาะเพราะว่ากิจกรรมมันก็ยังมาไม่หมดครับใช่ๆยังมีกิจกรรมนึงไหนๆก็ตอนท้ายแล้วแถมสักหน่อยแล้วกันนะครับ กิจกรรมครบรอบ1ปีนะผมนะรอบที่1นะผมมันมีทั้งหมด2รอบนะครับวันนี้ผมก็ได้เป็นตั๋วแดง20ใบนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตั๋วของ สุ่มในห้องวิจัยว่าหรืออะไรว่าเขาเรียกกันนะครับนั่นแหละ นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุ่ม ตั๋วสุ่มรูนนะครับ แล้วก็ตั๋วดำนะครับแล้วก็พี่ดำนะผมว่าแล้วนะว่ายังไงต้องแจกนะผมลูกแก้วพี่ดำนะครับส่วนกิจกรรมเนี่ยเล่นยังไงนะครับของพี่ดำครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่กิจกรรมมันมากันละกันนะผมเดี๋ยวผมจะบอกให้เนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ กิจกรรมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้น้องๆให้ดูกันละกันนะครับผมนะโอเค สำหรับวันนี้ ก่อนที่จะจบกันไปนะผมนะกับคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มลิงก์ข้างบนและจอให้เป็นรูปสีดำนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนเห็นไหมรอบนี้ผมพูดถูกแล้วนะครับนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาตัวจุ้ยลาก่อนใช่นั่นแหละครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับโอ้โห ไปแล้วครับผม